สวัสดีเพื่อนๆด้วยครับสำหรับชาว Lineage ทู เอ็ม สำหรับตัวเกมนะครับก็จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนไปดูคอนเทนต์ในส่วนของอาชีพที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับเรื่องของ PvE ครับหรือการฟาร์มนั่นเองครับ วันนี้ผมจะรวบรวมสำหรับอาชีพที่ top tier ที่สุดนะครับว่ามีอาชีพไหนบ้าง ที่เราจะสามารถนะครับนำไปฟาร์ม ใครที่ไปชอบสายฟาร์มนะครับอยากจะหาอาชีพที่ top tier และก็เหมาะกับเพื่อนๆนะครับว่าอาชีพไหนต่างๆนะครับที่ได้เจาะลึกข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งความสามารถทางด้าน skill นะครับที่ปล่อย damage ออกจากพื้นที่นะครับสามารถฟาร์มได้หลายตัวนั่นเองครับใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ ไลน์ แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม เป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับ มีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ สะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ ยู จี Phone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย ยู จี Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเอง มือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ ยู จี Phone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละ สิบ บาทครับเอาละครับสำหรับสายอาชีพแรกผมขอพูดในส่วนของอาชีพ off กันก่อนละกันครับสำหรับใครที่ชอบเล่นพระพระต้องบอกเลยครับว่า top tier ที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น PvE PvP นะครับจะเก่งมากนะครับเก่งเพราะอะไรครับหนึ่งสำหรับสายอาชีพนี้เนี่ยก็คือจะมีการต่อต้านค่าความเสียหายนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งมันจะทำให้เราสามารถไปฟาร์มที่ map สูงๆได้ ได้รับค่าความเสียหายที่น้อยมากกว่าอาชีพอื่นนั่นเองครับก็เลยเป็นอาชีพ top tier สำหรับในการฟาร์มหรือ PvE นั่นเองครับซึ่งสำหรับ skill นะครับที่มีการต้านทานค่าความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง Arcane Shield นะครับก็จะอยู่ที่ skill แดงสำหรับ skill นี้เนี่ยช่วงแรกๆนะครับเราก็อาจจะได้ยากมากพอสมควรนะครับหนึ่งก็คือเราเนี่ยสามารถนะครับได้รับจากการ drop ของ monster นะครับหรือเวลาเราลง dungeon ต่างๆนะครับในชั้นต่างๆเนี่ยเราก็จะสามารถ drop ตรงนี้ได้ครับและก็ถ้าขายอยู่ในตลาดเนี่ยก็น่าจะราคาค่อนข้างแพงนะครับก็เป็น skill ที่สำคัญมากๆสำหรับ skill หนึ่งที่เราจะต้องเอาไว้ใช้ในการฟาร์มนั่นเองครับต่อจากนั้นครับสำหรับอาชีพพระที่มีข้อดีในการฟาร์มเนี่ยและจะเป็นการฟาร์มที่ god ที่สุดนะครับเราเนี่ยจำเป็นนะครับต้องมี skill ในส่วนของ skill ม่วงครับผมซึ่ง skill ม่วงเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับเผื่อเราจะเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนอะไรขึ้นมาและเราก็ต้องหา skill นี้ครับ Holy Guillotine ครับซึ่งสำหรับ skill นี้นะครับจะเป็น passive ที่เอาไว้ combo นะครับกับ skill ที่เรียกได้ว่าเราเนี่ยจะต้องหามาให้ได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ Aura Flash นั่นเองครับที่จะเพิ่ม damage ให้กับอาวุธของเรานะครับและมันก็จะทำการ combo นะครับกับ skill แดงก็คือ Device Spec นะครับสำหรับ skill นี้เนี่ยก็จะ combo กับ Aura Flash นะครับที่จะทำให้ Aura Flash นั้นตีหมู่นั่นเองครับและมาร่วม combo นะครับตอนที่เป็น Holy Guillotine ครับซึ่ง Holy Guillotine ก็จะเป็นการทำให้อาวุธนะครับกลายเป็นธาตุแสงและโจมตีแรงมากขึ้น และข้อดีก็คือจะทำการโจมตีแบบหมู่สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า unit หรือ ห้า คนนะครับที่เราจะสามารถนำไปฟาร์มได้และยิ่งดีที่สุดก็คือเวลาเราไปฟาร์มกับปีศาจหรือ Undead นั่นเองครับซึ่ง skill นี้ได้มาจากไหนครับ ส่วนใหญ่แล้วจะได้มาจากบอสทั้งนั้นเลยนะครับผมตรงนี้นะใครที่เป็นสายงบน้อยหรือสายฟรีเนี่ยจะหา skill นี้ค่อนข้างยากพอสมควรครับ เพราะว่ามัน drop จากบอสนะครับก็ต้องรอซื้อในตลาดนะครับ แต่ถ้ากิลไหนนะครับที่ตีบอสตลอดเวลาก็จะได้ง่ายนั่นเองครับสำหรับอาชีพนี้นะครับก็คืออาชีพ Mage นั่นเองครับหรือคทาครับสำหรับคลาสนี้นะครับที่ใช้ skill ได้หลากหลายมากพอสมควรครับรวมถึงการโจมตีที่มีสถานะผิดปกติค่อนข้างเยอะพอสมควรครับซึ่งบอกเลยว่านะครับ PVE เนี่ยก็เก่งเหมือนกันและ PVP ก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันครับเพราะว่าอาชีพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอาศัยในเรื่องของ Damage Skill นั่นเองครับข้อดีกันก่อนครับสำหรับข้อดีนะครับสายอาชีพ Mage ครับก็จะมีข้อดีอยู่ที่หนึ่งนะครับในส่วนของการสามารถเพิ่ม เอ็ม พี ให้กับตัวเองได้นั่นเองครับ ซึ่งการเพิ่ม mana นะครับก็ไล่มาตั้งแต่ skill เขียวแรกๆเลยครับ ก็จะมีในส่วนของ boost mana ขึ้นไปครับ ตรงนี้เนี่ยเอฟเฟกก็จะได้ในส่วนของ Max เอ็ม พี เนี่ยบวกมา สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และพอมา skill ฟ้านะครับเราก็จะได้ในส่วนของ Mana Regeneration นะครับผมตรงนี้นะเราก็จะได้ในส่วนของ เอ็ม พี Regen เนี่ยบวกมาตั้ง สิบ หน่วยนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill ได้ค่อนข้างเยอะและ และก็มี mana พอใช้และอีก skill หนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้สำหรับ skill เขียวตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับก็คือ Body to Mind นั่นเองครับสำหรับ skill นี้เนี่ยจะมีความสามารถเขาก็จะทำการแปลงเลือดนะครับมาเป็น mana ให้กับเรา ก็จะทำให้นะครับอาชีพนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าจะเปลืองในส่วนของขวดยา เอช พี หรือขวดยาเลือดมากๆครับแต่เราก็ต้องแลกมาด้วย mana เพราะว่า mana ของเราเนี่ยก็ต้องค่อนข้างที่จะใช้เยอะเหมือนกันครับ เรามาดูในส่วนของข้อเสียนะครับ ข้อเสียเนี่ยหนึ่งก็คือนะครับในส่วนของ skill Stroke Casting ครับ skill นี้เนี่ยก็จะเป็นการลดร่ายหรือทำให้ skill ต่างๆนะครับมีความสามารถที่เก่งมากขึ้นครับโดย skill นี้เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ skill แดงนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของ damage นะครับเวลาเรากดใช้เนี่ยระยะเวลาการใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีเรามาดูความสามารถกันก่อนละกันครับสำหรับความสามารถเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ให้กับ skill นะครับบวกอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์และก็ความเร็วร่าย บวกอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ และความแม่นนะครับบวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ cooldown ค่อนข้างนาน ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ จึงสามารถนำมาใช้ซ้ำเนี่ยจึงต้องตั้งค่าเวลาของสกิลครับผมในการใช้และเลือกใช้บางสกิลที่มีการทำลายล้างหรือ damage ที่ค่อนข้างสูงนั่นเองครับ อย่างเช่น Meteor อย่างเช่นโค้ชจึงทำให้นะครับสกิลส่วนใหญ่เนี่ยนำไปใช้ในส่วนของ PVP PVP เราถึงจะได้เล่นมือนั่นเองครับ เพราะว่าเวลานำมาใช้ auto เนี่ยบางจังหวะมันก็จะไม่เข้ากันนะครับ เราต้องมาตั้ง key เวลาในการใช้สกิลนะครับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับสกิลนี้ก็เป็นสกิลที่เหมาะที่สุดในการใช้ PVP ซะมากกว่านะครับผมข้อที่สองครับก็คือ เอช พี เนี่ยจะลดลงเยอะมากๆ จนกว่าเราเนี่ยจะได้สกิลฟื้นฟู เอช พี ขึ้นมาครับเนื่องจาก เอช พี ที่เราถูกแปลงจากสกิล Body to Mind นะครับก็จะถูกทำการแปลง เอช พี เนี่ยมาเป็น เอ็ม พี ใช่ไหมครับ สำหรับอาชีพนี้เนี่ยก็จะมีข้อเสียมากๆในการเปลืองยา เอช พี นั่นเองครับผมดังนั้นจึงจำเป็นนะครับเงินโกของเราเนี่ยก็ต้องใช้เยอะเหมือนกันครับจนกว่าเราเนี่ยจะได้ในส่วนของสกิล Battle Heal นั่นเองครับเราก็จะได้ในส่วนของสกิลฟ้าครับตรงนี้นะครับผมหรือ เอช พี Regen นะครับให้กับเรานั่นเองครับผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถ drop กับ monster ได้นะครับเราก็สามารถกดไปที่ map ได้บางครั้งนะครับถ้าเราอยากจะปล่อย bot ฟาร์มนะครับเพื่อหาสกิลนี้ก็จะเป็นโอกาสดีสำหรับเราด้วยครับในช่วงต้นเกมเอาละครับอาชีพต่อมาที่เป็น top tier เลยที่อยากจะแนะนำนะครับก็คืออาชีพดาบคู่ครับผมซึ่งดาบคู่ของเกมภาคนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆครับผมเพราะว่าการโจมตีส่วนใหญ่นะครับสกิลเนี่ยจะโจมตีในระยะกลางครับผม ข้อดีนะครับหนึ่งก็คือสกิล Active และก็สกิล Passive ต่างๆครับจะทำให้สามารถโจมตีระยะไกลหรือระยะกลางได้ครับและทำให้ตีหมู่ได้ด้วยซึ่งทำให้ฟาร์มเนี่ยมันฟาร์มง่ายมากขึ้นครับ Sonic Blade นะครับผมตรงนี้นะก็จะเป็น combo passive นะครับที่จะช่วยให้ตัวดาบคู่เนี่ยปล่อยพลังแบบระยะกลางออกมาครับและยังมีนะครับในการโจมตีแบบสองเท่าหรือสองครั้งนั่นเองครับก็คือ Double Slash ครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น passive ที่ combo ต่อเนื่องกันเลยครับและยังไม่พอครับสกิลแดงเนี่ยก็จะมี Triple Slash นั่นเองครับที่จะทำให้สามารถตีหมู่นะครับ เอ โอ อี Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้นะตีหมู่ได้ทั้งหมดสาม unit เวลาปล่อย damage ออกไปนะครับโดยระยะกลางด้วยก็จะทำให้ตัวอาชีพของดาบคู่เนี่ยจะมีจุดเด่นที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับในการฟาร์มนั่นเองครับสองนะครับสกิลต่างๆเนี่ยก็จะมีทั้งมอบ buff และก็ เพิ่มความเร็วและก็เพิ่ม damage ให้กับตัวเองด้วยครับและก็ยังทำการเพิ่มการรักษาตัวเองด้วยนะครับอย่างเช่นสกิล Berserker นั่นเองครับซึ่ง Berserker เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของสกิลม่วงนั่นเองครับช่วงช่วง late game แล้วนะครับสำหรับสกิลนี้ซึ่งถามว่าความสามารถเนี่ยหนึ่งก็คือนะครับจะให้ double chance Double Chance หรือว่าการโจมตีแบบ สอง เท่า ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็แม่นยำบวกมาอีก ห้า และในส่วนของต้านทานการ stun ครับบวกมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Recover สำหรับ เอช พี นะครับ และก็มีเงื่อนไขด้วยว่าถ้ายิ่ง เอช พี ลงต่ำตามข้อกำหนดนะครับ โอกาสการโจมตี สอง เท่า แล้วก็ เอช พี Regen และก็แม่นยำนะครับ ก็จะทำการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้มากขึ้นด้วยเหมือนกันครับเอาละครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการรีวิวนะครับ ทั้งหมด สาม อาชีพที่เก่งที่สุดในส่วนของเรื่องของการ PVE หรือการฟาร์มนั่นเองครับ ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ และก็เป็นผลในการตัดสินใจที่จะเลือกเล่นสายอาชีพนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ